สวัสดีครับทุกคนและสาระยังมีอยู่ในวันนี้ ผมก็จะพาทุกคนไปดูของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง Hiya Toys กันนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าของเล่นใหม่ล่าสุดที่ทาง Hiya Toys ได้ประกาศวันวางจำหน่ายแล้วก็เผยภาพโปรโมทล่าสุดออกมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla 2024 จากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong The New Empire นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาอยู่กันในเว็บไซต์ทางการของทาง Hiya Toys กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ามันคือตัวละครตัวไหนนะและนี่เลยครับผมทุกคนก็จะเห็นได้จากทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับผมนี่ก็คือสินค้าชิ้นใหม่ของทาง Hiya Toys นั่นเองก็คือเจ้า Godzilla 2024 นะครับทุกคนก็เห็นไหม <laughs> อันนี้คือต้องบอกงี้นะครับว่าน่าจะเป็นร่างก่อนที่มันจะพัฒนาเป็นร่าง Evolved หรือว่าร่างที่เป็นสีชมพูนั่นเองนะครับก็คงยังเป็นร่างเดิมอยู่ซึ่งขอโทษนะครับทุกคนขออนุญาตขัดนิดนึงนะครับผมพอดีว่าตอนที่ผมกำลังตัดคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ย Hiya Toys นะครับผมก็ได้ทำการประกาศของเล่นใหม่ล่าสุดออกมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้า Godzilla 2024 ร่าง Evo นั่นเองก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตตัดพาทุกคนไปดู Godzilla 2024 ร่าง Evo แทนก็แล้วกันนะเพราะว่าร่างปกติเนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลในร่าง Evo กันดีกว่านะครับทุกคนไปดูกันครับโอ้โหมาแล้ว ครับทุกคนก็ในขณะที่ผมกำลังตัดคลิปวิดีโอนี้อยู่นั้นทาง Hiya Toys นะครับผมก็ได้ทำการเปิดเผยนะครับผมข้อมูลของเล่นใหม่จากทาง Hiya Toys เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับทุกคนผมก็จะขออนุญาตมาพูดในด้านของตัวละครตัวนี้แทนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่จริงจะเป็น Godzilla 2024 ในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันปกตินั่นเองก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ทาง Hiya Toys นะครับเขาก็ได้ทำการโพสต์มาสดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อประมาณ 17 นาทีที่แล้วเนี่ยเกี่ยวกับเจ้าของเล่นตัวใหม่ก็คือ Godzilla 2024 ที่เป็นร่าง Evo นะครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ในแฟนเพจของทาง Hiya Toys กันอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่าตัวงานมันจะสุดยอดแค่ไหนกันเชียวนะครับ Godzilla Evolved from Godzilla X Kong The New Empire นะครับผมโอ้ my god โอ้ยโคตรสวยเลยนะครับทุกคนอย่างนี้เลยผมเห็นแล้วแบบผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับทุกคนที่เห็นตัวงานตัวนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนจะเป็นทางด้านของ God 24 ร่าง Evo หรือว่าร่างพัฒนาแล้วนะโอ้โหคือเห็นได้จากครั้งแรกตรงนี้เลยนะคือ detail รายละเอียดนี่คือสวยจัดแล้วก็ตรงครีบหลังนะครับจะมีจุดเด่นอย่างมากเลยนะครับในด้านของที่เป็นสีชมพูนะครับทุกคนแล้วก็หน้าตาที่เหมือนกับมีเป็นตะปุ่มตะป่ำมากขึ้นนะมีเกล็ดมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะแล้วก็ตรงแขนด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือร่างกายของมันครับโอ้ยมาในรูปแบบที่เป็นเวอร์ชั่นที่ผอมพริ้วกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขายาวแขนยาวอยู่ต่างหากนี่โอ้โหทำมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่แหละครับตัวที่ผมรอคอยแล้วก็ไม่คาดคิดเลยนะครับว่ามันจะมาตอนที่ผมกำลังตัดคลิปอยู่นะนี่คือ Godzilla 2024 ร่าง Evo นะนี่คือหน้าอกของมันแล้วก็นี่คือพุงที่มันแฟบลงไปนั่นเองโอ้โหทุกคนหุยเห็นแล้วขนลุกจริงนะครับคือมันสวยมากๆเลยนะเนี่ยผมเห็นแล้วแบบอยากได้เลยนะครับผมแล้วก็ดูพุงตรงนี้มันก็จะแบบมันก็จะยุบยุบลงไปหน่อยแต่ว่าดูดีนะครับผมไม่ได้แย่เลยนี่โอ้โห มาซะแบบในมาดของผู้ชายมาดแมนเลยนะครับ เท่ๆอะไรประมาณนี้นั่นเอง โอ้โห แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับทุกคนคือจะเป็นทางด้านของครีบหลังนั่นเอง คือมันดูเหมือนเรืองแสงเหมือนกันนะ ดูรายละเอียดของ detail ตัวงานเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ในด้านของการลงสีเช่นเดียวกันนะครับนี่โอ้ยคงจะมีฉากวิ่งแน่นอนเลยนะครับผมในหนังเนี่ย นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับผมรูปตอนที่มันไม่มีพื้นหลังเป็นพื้นหลังขาวแบบนี้นะโอ้โห detail ดีจัดนะครับดูละเอียดตะปุ่มตะป่ำแล้วก็ฟันดูหน้าดิหน้าอย่างโหดเลยนะครับทุกคนนี่ครับผมตัวงาน แล้วก็จะมีความสูงอยู่ที่ 18เซนติเมตรนะครับผมเท่ากับ Godzilla 2024 เวอร์ชันที่ยังไม่วิวัฒนาการนะครับแล้วก็เท่ากับ God 21 ด้วยนะโอ้โห สวยจัดจริงๆนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ไปดูกันได้ในแฟนเพจของ Hiya Toys เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าราคา 51 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า 1-2,000 บาทเท่านั้น ราคาไม่แรงราคาดีด้วยนะครับแล้วก็โมเดลดีต่างหาก รวมไปถึงนะครับผมในด้านของ Release Time ก็คือ Q4 2024 นะครับหรือว่าน่าจะปลายเดือนนี้นะก็ไม่ใช่ปลายเดือนนี้สิปลายปีนี้นะครับผมก็น่าจะวางจำหน่ายให้เราได้เล่นกันนั่นเองโอ้โหตื่นเต้นจัดเห็นแล้วเท่มากเลยนะครับทุกคนตอนนี้ Hiya Toys มาแล้วนะครับเหลือแค่ดูบันไดแล้วนะครับเอเจนต์มันตอาร์ตว่าจะมีมาหรือเปล่านะครับทุกคนนะโอเคก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมใครที่โดนตัวนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ก็แล้วกันนะโอ้โหเห็นแล้วสวยจริงนะครับคือแบบใจเต้นตึกๆเลยนะครับทุกคนโดนแน่ครับตัวนี้โดนแน่นอนครับผม